เดือด เพชรมณี ยูได ชิง WBC หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ โดยล่าสุดนั้นได้มีการเสนอข่าวผ่านทางเว็บไซต์กีฬาชื่อดังของญี่ปุ่น ว่าทางยูได ชิเงโอกะ อดีตแชมป์มินิฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี โอ เอเชียแปซิฟิก และเป็นแชมป์มินิมัมเวท เจ บี ซี ในวัย ยี่สิบห้า ปี โดยเขาจะขึ้นชิงแชมป์โลกรุ่นสตรอเวทของ ดับเบิลยู บี ซี ในฐานะรองแชมป์โลกอันดับที่สี่ กับทางแชมป์โลกชาวไทย เพชรมณี ซี พี เอฟ ที่โยโยกิ ยิมเนเซียม สอง ในกรุงโตเกียว ร่วมรายการเดียวกับกิงจิโร่ ชิเงโอกะ น้องชายวัย ยี่สิบสาม ปีของเขา ที่ขึ้นชิงแชมป์เฉพาะกาลที่ว่างในรุ่นมินิฟลายเวทของ ไอ บี เอฟ กับทางเลนี่ มาร์ควโต นักชกชาวฟิลิปปินส์ที่เป็นคู่เอกร่วมในรายการนี้ด้วย ในวันที่ สิบหก เมษายนนี้ โดยเขาหวังว่าจะเป็นพี่น้องคู่แรกของญี่ปุ่น ที่ชิงแชมป์ระดับโลกได้สำเร็จในรายการเดียวกัน ซึ่งในตอนนี้รอแค่เพียงคาเมดะโปรโมชั่นทำการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการเท่านั้นนั่นเอง